นี่อะไร
อ๋อแล้ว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 
ลูกมาค่ะ
อ๋อลูกมาแล้วเหรอคะอ๋อเออลูกหัวหน่อย
ลูกหัวลูกกินอาหารกันเถอะค่ะ
ลูกหัวหมาอย่างนี้เหรอคะ
ยายทวดมากินอาหารกันเถอะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทวดจะกินอาหารนะ
ข้าว นั่งเล
อ๋อ นั่งเลย
ย นั่งกับ
โอ้นั่งเลยนะนั่งกับน้องให้น้องเบบีนั่งด้วยอ่ะเอามีนี่เอานี่ค่ะมีต้มไก่นะคะวันนี้มีปลาร้าบองวันนี้มีส้มตำอันนี้มีข้าวเหนียวค่ะเอาหนูจะเอาข้าวสวยหรือข้าวเหนียวคะ
เลย
ข้าวสวยเป็นข้าวเจ้านะ
เค้กข้าวเช่าสวย
อ่ะข้าวสวยนะหนึ่งจานใช่ไหมคะ
หนึ่งจาน
นี่ค่ะวางตรงนี้
ลูกค้าเอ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 าหอให้หน่อยเอาหอให้ลูกหน่อยนะไหมคะ
เอา เอาเอาห่อ
ลูกหิวค่ะ
เอาห่อห่อไปไหนคะห่อไปไหนคะ
อ่ะ
เอาเอาเอากินกินไก่ไหมคะ
อ่ะ อ่ะอะไรลูกลูกจ๋า
อ๋อค่ะ
ลูกกินไก่ไหมน้องแม่ทำไอไก่ให้นะ
เอากินไก่ไหมเอาไก่ไหมคะ
อย่าพ่ออย่าอย่าพ่อกำไก่
อันอันนี้ส้มตำไหมคะอันนี้ส้มตำไหมคะ
อ่ะอย่าพ่อไก่
อ่ะลูกค้าลูกค้ารอสักครู่นะตำส้มตำก่อนนะทวดตำส้มตำก่อน
พี่จ๋าพี่จ๋า อ่ะ
ตับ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 ตำส้มตำก่อนนะชิมก่อน อร่อยมากค่ะเอาเลยไหมคะ
เอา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 พริกเอาพริกขีดครึ่งนึงค่ะอันนี้แม่
เอาเอาเอาพริกพริกครึ่งนึง
อันนี้แม่อันนี้แม่
<laughs> ใส่น้ำตาลไหมคะลูกค้า
ใส่น้ำตาลแม่
ใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาล
แม่
อ่ะลูกค้ามีเอาเอาน้ำกาแฟโอเลี้ยงหรือว่าอ่าน้ำอัญชันคะดอกอ่า
นักตอนชันค่ะแม่อยากได้น้ำโค้กค่ะ
อ่ะเนาะ โอเค
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อ่าแม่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 มาด้วยเหรอคะแม่แม่คนนี้แม่เหรอคะ
ไม่ใช่
แม่แม่กินน้ำอะไรคะ
กินน้ำใส่ โค้ก
กินน้ำโค้กนะคะอันนี้ค่ะได้แล้วค่ะน้ำโค้กค่ะ
อยากกินอยากกินอยากกินน้ำหวาน
ลูกลูก ลูกอยากกินน้ำหลานนะ
อยากอยากกินน้ำอยากกินน้ำหวาน
อยากกินน้ำหวานอ่ะ
พี่อาจารย์คะพี่อาจารย์คะหนูอยากกิน
ค่ะค่ะค่ะ
หนูอยากกินหนูอยากกินหมู
อะไรมู่
ตับบักหัก
<laughs> แต่อะไรตำบักหัก
ใช่
เอ้ยมีด้วยเหรอ ลูกค้าลูกค้าอ่า
เอาตับบักหัก
ลูกค้า ลูกค้ามารถอะไรคะ
มามาเอาพิซซ่าให้ลูกหน่อยนะ
เอาพิซซ่าด้วยเหรอคะเอาลูกค้ามากี่คนคะ
มากี่คน
มากี่คนคะลูกค้า
มาที่นี่มาค่ะมาค่ะ
ลูกค้ามากี่คนมาหมาด้วยเหรอ
มาค่ะ
หมาค่ามีสามเหรอคะ
หนูไม่เอาหนูไม่เอาหนูไม่เอา
อันนี้เก็บเลยนะคะ จ่ายตังมาค่ะลูกค้าโอ้โห
ลูกจ๋าลูกจ๋ากินอะไรคะจะกินจะกินไข่ต้มเหรอโอเคเอากินไข่ต้มเลย
ตังทอนค่ะลูกค้า เออ เออโอเค
แม่บอลนะ
ไข่ต้มแล้ว
มากินให้นะลูก
อืม
บะไป เดี๋ยวบอลให้นะบอลให้นะ
น่ารักอ่ะ ค่ะ
โอ้
โอ้โหขอบคุณค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าขา
ลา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 
ลูกค้ามารถอะไรคะ
มาเล็ก
มารับช็อกโกแลต
อัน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 นี้แม่นะอันนี้แม่โอ้ยมันกัดหนาวจังเลย
ป้าเหมียวพามาหรือว่ามากับป๊าป๊าคะมากับ
ป๊าป๊ามากับป้าหมี
ป้าเหมียวป้าเหมียวพาไปใช่ไหมคะ
แล้ว
แล้วไปเล่นน้ำเล่นเป็ดอะไรด้วยไหมคะ
มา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 กินข้าวกันเถอะอันนี้อันนี้เป็นลูกค้านะอันนี้อันนี้เป็นอะไรทั่วมา
โอเคโอเคโอเคยายทวดยายทวด
เป็นป้าป้า
เอาเอามาป้าป้าแล้วเหรอโอ้สลับไปสลับมา
อาหารค่ะ
อาหารค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลูกค้า โอ้ยอันนี้เป็นเจ้าของร้านไหมคะ ลูกค้าไปเอามาอีกผืนนึงลูกค้าไปเอาผืนนี้มาลูกค้าผืนนี้ค่ะลูกค้าผืนนี้นะโอเค โอเค
ตอนไหน
อ่า
อ่ะตื่นได้แล้วค่ะ
ตื่นได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ตื่นกินอาหารได้แล้วค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นแม่นะอันนี้เป็นแม่นะอันนี้อันนี้เป็นในชอบมา
โอ้ยทวดมา ทวด ทวดขา ทวด
อันนี้เป็นเนยเชือดนะอันนี้อันนี้เป็นตายทำอะไรคะไม่ใช่นอนทำอะไรคะทำอะไรคะนอนอยู่นี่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 นอนโอเคไม่ได้นั่นแต่ทวดนอน
<laughs> อืม โอ้โหทวดก็นอน อ่ะ นอนแล้วค่ะ
เอา
ตื่นแล้วค่ะล้างหน้าแปรงฟันค่ะ เออล้างหน้าแปรงฟันหรือยังคะ ใช้ยาสีฟันอะไรคะ ค่ะ
หนูว่าหนูอยากกินอาหาร
โอ้ยกินอาหารวันนี้อาหารเช้าของเรามีไข่ดาวกับข้าวต้มนะคะหนูจะรับอะไรดีคะ ลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
เอาเอาเอาอาหาร
อาหารมีมี ข้าวข้าวต้มกับไข่ดาวกับส้มตำหนูจะเอาอะไรคะ
เอาส้มตำ
โอ้โห คอเดียวกันเลยอ่ะ
โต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 
ลูกค้าตำส้มตำให้แล้วเหรอ
แม่
เก่งมาก
แม่จ๋าพาหนูกินข้าวเหรอ
โอเคตอนเช้าไม่กินข้าวนะคะยายจะกินกาแฟนะคะยายจะกินกาแฟ
แม่อย่าแพ้ทำให้นะ
ค่ะ
อย่าแพ้ไปเลย กาแฟไปแล้วค่ะ ก็กินเลย
โอเค
กินเลยกาแฟไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอากินขนมปังด้วยนะ
อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
เอาเอากินขนมปังด้วยนะ
ค่ะ อือหือ อือ
อร่อย
อร่อยค่ะ
แม่พาหนูไปป้าพาหนูไปเที่ยวเหรอมาพาหนูไปเที่ยวเหรอป้าป้าพาหนูไปเที่ยวเหรอ
ค่ะ
แม่พาหนูไปเชือกอาหารเหรอ
ค่ะ
กินอาหารเหรอ
กินอาหารค่ะ
กินอาหารอร่อย
ไปกินกินอาหารเสร็จแล้วไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวไปดูนก ไปดูช้าง ไปดูเสือ ไปดูสิงโต สิงโตเขาเรียกว่า lion นะคะ
ไลออนนะคะ
lion สิงโตนะคะ
เป็น รู
เสือเสือล่ะค่ะ เสือคือ tiger ค่ะ
มาดูด้วย
tiger เสือนะคะ
ดูดูเสียงไหนดูเสียง
เอาลิงเจ๊กเจ๊กลิงเจ๊กเจ๊กเขาเรียกว่าอะไรนะ
เสียง
monkey
มา
อ่าแล้ว
โอ้โห
ปลา
แม่แม่จ๋าดูอยากเป็นมั้ง
ปลาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าอยากมีมั้งปีดูในโทรศัพท์แม่นะนูน
monkey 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 อยู่ไหน
หนูอยากดูโทรศัพท์คุณแม่ขอบคุณค่ะค่ะแม่
อ๋อ monkey monkey มีไหม อ่าขอบคุณค่ะแม่
เอามานี่ของ
อ๋อแม่แย่งไปแล้วว่ะล่ะ
เอาเอาโทรศัพท์ของพ่อพ่อพ่อบดดินให้หน่อยนะ
เอาได้ค่ะได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะเปิดดูเลยค่ะ เปิดดูเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะครับพ่อ
ใช่ค่ะ หนูน่ารักที่สุดเลยอ่ะมีอะไรมั่งอะคะ
ไม่ใช่เป็นมันนี่นะมีเลี้ยงค่ะเช้าไปที่ระดับพิง
อ่า นกอะคะนกนกบินมานกเขาเรียกว่าอะไรอะนก
มาดูมันลกปีน
ฮะ นกเป็นอะไรเนาะนกมันอย่างหูจักตะแมวอ่ะนี่
ดึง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 ขอบคุณเพชรปีนบ้านเพชรปีพี่มากด้วยว้ายไปมีพี่ตัว
แคทแมวมันนี่
พ่อจ๋าพ่อจ๋าเปิดเปิดพี่มากให้หนูหน่อยนะพี่ครับแม่ไม่แบ่งพี่มากให้หนูเปิดให้หนูเลย
แล้วมีอะไรนะจ๋า จ๋า โอ้ได้ค่ะ โอ้ได้ค่ะได้ค่ะเปิดก่อน พี่มากจ๋า
ขอบคุณค่ะพ่อ
โอ้ขอบคุณค่ะ
แล้วตัวแล้วขอแม่เร็ว
เด็กสองคนนี้มันจินตนาการได้ดีมากเลย
อู้
เอ๊ะตื่นแล้วเหรอคะเจอพี่มากไหมคะ
นั่น เจอสิ
เจอสิมากี่คนคะ
มากี่คนไง
พี่มากมากี่คน
เนี่ยพี่มา
มากี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมากี่คนคะ
อันอันอันพี่มากมา
พี่มากมาค่ะ
พี่มากพี่มากดูข้างหลังหนูนะพี่มากดูข้างหลังหนูนะ
เอาเหรอ
อันอันอันนี้เป็นเพื่อนนะอันอันพี่มากดูข้างหลังเพชรนะ
อันนี้ดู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  อ๋อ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 
อันดูข้างหลังเพื่อนนะ
อยู่ข้างหลังเพื่อนเหรอคะอ่ะแล้วดูอะไรอยู่คะตอนนี้
ดูเก็บ
ดูเกมอ่ะเล่นเกมเหรอพี่มากจ๋าเล่นเกมเหรอ
อะไรเนี่ย
พี่มาก ข้างมากจ๋าเล่นเกมเหรอ
แม่ แม่จ๋าพี่มากมา
จ๋า เออเออเดินเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เว้ยมากมาอีกแล้วเหรอ
มาแล้ว โอ้ย
ปัง
โอ้โห
เย้ ขอบคุณค่ะคุณแม่
พี่มากโดนยิง
พี่นอนกันนะ
โอ้จะรวบได้ค่อยเป็นยังวะนี่ ทั้งถวด โหดูเล่นเล่นอะไรอยู่คะ
อินพี่เราดูข้างหลังพลอยน้องพลอยนะเล่นเราดูข้างน้องพลอยนะเกมพี่เราดูข้างน้องพลอยนะแล้วบ้านเนี่ยพี่เราดูข้างน้องพลอยนะ
ค่ะ อะไรนะ
ข้างหลังพลอยนะ
อ่าก๊อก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 มีใครอยู่ไหมคะ
พ่อมาพ่อจ๋า รักพ่อจังเลย
เป็นพอแล้ววันนี้คอย
ก็ พ่อ พ่อ
ค่ะ
แม่มาแม่มา
อืมโอ้แม่มาเหรอโอ้ยแม่มากอดกันเลยแม่กับพ่อมา
แม่ แม่จ๋า หนูเอาดอกไม้ให้
เออ
เอาแหวนมาให้
ก็คุกเข่าหน่อยสิเอาดอกไม้ให้อ่ะโอ้เอาเอาดอกไม้ให้แม่
อันอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นแม่นะอันนี้เป็นแม่นะ
อ่ะ อ่ะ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 
โอ๊ยฟ้ามา
อ๋อ เป็นพ่ออีกแล้วก้อย
อันนี้เป็นพี่มาดูดูหัวหนูนะดูข้างหลังหนูนะ
ไหนไหนไหน เพชรนี่สงสัยจะเป็น
ดูข้างหลังแม่ดูข้างหลังแม่พี่มาดูข้างหลังพี่มาดูข้างหลังน้องพลอยพี่มาดูข้างหลังน้องพลอยนะ
สมองเร็วมากแล้วก็ฮะ ไหนไหนไหน อ๋อโอเคความคิดนี่ไปไกลกว่าพูดอ่ะพูดอ้าไปไกล
พี่มา พี่มาพี่มาดูข้างหลังน้องพลอยพี่มาดูข้างหลัง
ไปว่าได้ว่าเหรอ เอาดูข้างหลังเหรอ
พลอยดูเกมกันนะ
ดูเกมก่อน พี่ดาวจ๋า
แม่เสียงอะไรอ่ะ
ดูอะไรคะ
แม่พี่มาแม่คะแม่คะพี่มามา ลูกคือไม้ปึ้ง
ว้ายเอาอีกแล้วอ่ะ
แม่คะหลังถึงจะนะโอเค ไม่เป็นไรนะ
โอ้ ย
พี่บ้านดูข้างหลังลูกดูข้างหลังดูข้างหลังลูก
เหรอ พี่มาอยู่ข้างหลังเหรอ
มันหนาวจังเลยมาแม่
หนาวไหมลูก
โอเค
โอ้ยทีเสิร์ฟอีกแล้ว
ร้องไห้ทำไม
ร้องไห้ทำไม เอาเป็นอะไรอีก ฮะ
ไม่เป็นอะไร
อ้าวร้องไห้ทำไม
อันนั้นนะมานะมาติดต่อ ไม่เป็นไรนั่น ลองทำทำลองให้ทำไมเอาไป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 เลือกเกมเอาไปเอาไปดูเกมด้วยไปบัตรเกมให้ละ
<laughs>
เอา นั่งนั่งตรงนี้ แม่มาแล้ว มา มานั่งนั่งนั่งดูนั่งดูตรงข้างหลังนั่งดูตรงนี้ พี่มากพี่มากนะ
จ้าจ้า
พี่มากดูแม่แม่พี่มากดูข้างหลังนะพี่มากดูข้างหลังนะ
พี่มาอยู่ข้างหลังเหรอ
พี่มากพี่มาก
ขา
ดูข้างหลังเนี่ย
เอาข้างหลังก็พี่ว่าขาเล่นอะไรคะ
ตั้งกระแส
เล่นโทรศัพท์ทำไมคะมันจะตาบอดนะ
ฮะแม่พี่มากมาพี่มากมา พี่มากไปจากกัน พี่มาก มาก้าวลุกทำไมแม่นั่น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 แม่อันนี้นั่นนั่นลูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่มากมานะ
เอ้า ใครมา แล้วพี่มากมา
พี่มากพี่มากพี่มากดูข้างหลังดูไหน
หรอ พี่มากค่ะ
ลูกเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
พี่มากค่ะ
เฮ้ยพี่มาก ดูตรงนี้ดีข้างหลัง เอ้ย พี่มากค่ะอันนี้เป็นพี่มากนะอันนี้เป็นพี่มากเหมือนกันพี่เมฆ พี่มากจ๋า คุณพี่บ้านพ่อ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 หนูหน่อยพี่มากจ๋า
พ่อ พ่อเอา
พ่อ พ่อช่วยหนูด้วยได้ไหมคะพี่มากจ๋า
เฮ้ย
พี่มากจ๋า
เรียกตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่อะหนูกลัวจังเลยครับพ่อ
ดูเรื่อง โอ้หนูกลัวเหรอลูกโอ้ อยู่กับพ่อแล้วไม่ต้องกลัวอะไรลูก เดี๋ยวยายจะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะยิงนาคเอง <laughs> ลบแล้ว
เย้ ขอบคุณค่ะค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะพ่อ
เอ้ยตื่นแล้ว
น่ารักเถอะ โอ้ยตาย
ปึ้ง
ทีนี้เป็นผีมาแล้วทีนี้
มีมาแล้ว
ผีมาแล้ว
พี่มาจะมาหาหนูอันนี้พี่มานะอันนี้พี่มา
โอ้ยลูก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  เอาไปไปสลับกันโอ้ย
พี่แม่ จ๋า พี่ยังไงอ่ะพี่แม่
เสียงพี่มากมาค่ะ หนูกลัวอะไรหนูกลัวอะไรหนูกลัวอะไรคะ หนูกลัวอะไรคะ
พี่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวยิง เดี๋ยวนะเดี๋ยวยายจัดการเองพิง
น้ำยังไม่อาบเลยเลยลูก
โอ้โห
ตอนนี้ไม่มาเหรอ
เราเลยไปซื้อของมา เออ เออเดี๋ยวเห็นพ่อใหญ่
จ๋า
เห็นพ่อใหญ่ไปแล้ว <laughs> ห่างกันเท้าเดียวหนึ่ง
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวตาไม่ไหวอ่ะ
<laughs> ว่ากันดีพี่น้อง
ตาไม่ไหวอ่ะตาไม่ไหว โอ้โอ้ตาไม่ไหว ไม่ไหวแล้วค่ะ
ตาไม่ไหวแล้วตาไม่ไหวแล้วตาไม่ไหวแล้ว โอ
หนูรักจาเล่
้ย ซ้ำนั่นก็ขึ้น
อ่
รักจา
ฮอดเนาะ
า
เล่นะคะ
จ้า
โอ้ยพวกเจ้าเบิ่งเอาเนี่ยก่อนแค่ก่อนค่ะ
ตาก็รักหนูค่ะ
จาเล่ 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 ทำไมถุงแบบนั้นน่ะ
อ่า หึ
ทำไมถุงแบบนั้นน่ะ
อะไรสูง
เมสซีนวลเสียใจด้วยเด้
จาเล่ถุงแบบนั้นน่ะ
ตาสูงเหรอ
อ
ไม่ถุง